ลุงแหลมอยู่กับพี่เอ็กซ์เป็นนาตักหน้าดินอยู่ที่คลองขวางพี่เอ็กซ์นาแปลงนี้กี่ไร่ครับ
อ่าสิบห้าไร่
แล้วใช้ ผลิตภัณฑ์ของเรามานานหรือยัง
ไปมา สองสามหน้าแล้ว
ครับ
อ่า
ตัวไหนที่คิดว่าเป็นพระเอกหรือทำให้ดินดีกับนาตักหน้าดินนี้
ต้องเป็นตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้จะขาดไม่ได้เลย
ครับ
ต้องใส่อยู่ตลอด
ครับ
ผสมผสมปุ๋ย
อ่า
ตัวแรกตัวสองต้องใส่
เรา เราก็ดูทรงข้าวเอา
อ่าเราก็ดูแต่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 ของนี้ต้องใส่
ก่อนหน้านี้นาตักหน้าดินเนี่ย เราเคยได้ข้าวเยอะไหมก่อนที่จะเจอลุงแหลมเนี่ย
ก็ได้อยู่ประมาณเกี่ยวทีก็ สิบตันเก้าตันอยู่ประมาณนี้ที่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เลยนะ
หน้ากี่ไร่
ห้าไร่ไม่ได้ใส่มาตักตักกินไปสามเที่ยวแล้วนะ
ครับ
ตักสามเที่ยว
ต่ำกว่าเขารอบข้างนี้
โอ้ต่ำกว่าเป็นเกือบเกือบเมตรนะห้าสิบเซนต้องมีอ่ะ
ทำยาก
โอ้ทำสุดยอดเลยมันมันมันไม่กินปุ๋ย
อ่า
อ่าข้าวมันจะไม่กินปุ๋ยถ้าไม่มีไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวนี้นะ
ครับ
มันจะไม่กินปุ๋ยเลยใส่ไปก็มันก็ตื้ออยู่นั้น
ครับพอมาเจอลุงแหลมเอาตัวไอรินฟูอิกไปผสมปุ๋ยหนึ่งกิโลผสมปุ๋ยได้
ได้ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
อ่าประมาณลูกหนึ่ง
หรือสองลูก
ใช่ลูกสองลูกก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่
แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่แล้วแต่มากน้อย
ถ้าใน เราของนาตักหน้าดินนี่ใส่เยอะหน่อย
อ่าอ่าเยอะหน่อย
ให้ให้มันให้มันเข้มไปเลย
ใช่ถ้าปลายนามันเสียเราก็ไปที่ปลายนามากหน่อย
ครับ
เออ
ก็ใช้ประจำเลยจากนั้นมา
ใช้ตลอดใช้ตลอด
พอเริ่มใช้ไอรินฟูวิกนะอ้าวปุ๋ยหว่านปุ๋ยรอบแรก
อ่าปุ๋ยรอบแรก
อันนี้ผสมด้วย
ผสมด้วย
ผสมปุ๋ยไป
อ่า
รอบสอง
รอบสองผสม
ผสมอีก
อ่าผสม
รอบสามเนี่ยมีหว่านอีกไหมนาตักหน้าดินเนี่ย
รอบสามก็ใส่ปุ๋ยเที่ยวสามแต่ว่าเที่ยวสามจะไม่ได้ใส่แต่คือว่ามัน มันดูมันดูดูตัวแล้วเพราะมันกินปุ๋ยแล้ว
ดูทรงแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันกินปุ๋ยเพราะ
ครับ
เที่ยวแรกกับเที่ยวสองที่ต้องใส่ตลอด
ครับพอพอใช้ไอรินฟูวิกผสมปุ๋ยแล้วเนี่ยจากนั้นมาเนี่ยเราผลผลิตเราเนี่ยเอาเรื่องจากต้นข้าวก่อน
ต้อง อ่า
สวยไหม
สวยสวยสวยดีเลยมันจะกินปุ๋ยดีอะไรดีมันจะแตกกอดี
ครับ
กินปุ๋ยอะใส่แล้วกินปุ๋ยแน่นอน
ครับแล้วพอเวลาออกรวงมา
ออกรวงสวยออก ข้าวจะไม่ค่อยเป็นไร
ครับ
เม็ดเม็ดสวยต้นสวย
ไม่งอแง
ไม่งองแงไม่ค่อยเป็นไร
ครับแล้วก็ผลผลิตหลังจากที่ได้ใช้หัวผสมปุ๋ยนี้ผสมปุ๋ยหวาน จากที่เราเคยได้นาสิบห้าไร่เคยได้แปดเกวียนเก้าเกวียนสิบเกวียนเนี่ย
เก้าเกียนอยู่ประมาณเนี้ย
แล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่
ตอนนี้ก็ ขาดนิดหน่อยสิบห้าไร่ก็ประมาณสิบสี่เกียน
อ่า
ขาดตันหนึ่ง
ครับ
ถือว่าดีโอเคเลย
เดี๋ยวโอเคเพราะว่านาคลองขวางเนี่ยไม่ค่อยได้พักนากันเท่าไหร่นะ
โอเคโอเค โอ้มันไม่ได้พักเลยแล้วมันเป็นมันตักเยอะกว่าเขาอะ
ครับ
ตักดินเยอะกว่าเขา
ครับแล้วยิ่งเป็นราคาข้าวดีอย่างนี้เลยนะ
ต้องต้องต้องใส่ตลอด
โอ้ ครับ
ยังไงก็ต้องใส่แน่นอนมัน
ได้ยินข่าวว่าญาติพี่น้องตอนนี้ได้เกินนากันหลายคนละ
เยอะเยอะโอ้โหได้เยอะ
เยอะๆใช่ไหม
เกินกันเยอะกับชุดเก้า
อ้าว พี่เอ็กซ์บอกพี่น้องเราหน่อยว่าตัวนี้มันดียังไงเอาง่ายๆสั้นๆเลย ได้ใจความ
ตัวนี้นานาดินเปรี้ยวดินเค็มดินเสียข้าวไม่กินปุ๋ยใช้แล้วดี ดีจริงๆตัวนี้ใช้ถ้าไม่เชื่อลองลองใช้ดูได้ ไม่ได้โกหกเรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงเพราะนาผมตักดินมาสามเที่ยว ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้ข้าวเลย ไม่ข้าวมันจะไม่กินปุ๋ยเลย ถ้าใช้แล้วข้าวจะกินปุ๋ยดีมาก
โอเคขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณครับ เจ๋งแจ๋วตัวนี้เลย อ่ามอบให้พี่เอกครับ เอาไปใช้กระนาแปลงนี้แหละนาตักหน้าดินตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไม่พักทำอีกแล้วได้ข้าวดีกว่าเขา ไม่พักทำอีกแล้ว